สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายบทสุคู่สุคนมาเด้อค่ะ มากินขนมจีนน้ำยาน้ำยายน้อยจ้ะ ฉลองวันสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ สงกรานต์ก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะพี่น้องเอ้ยมามากินนำกันแซ่บๆเลยจ้ะ ขนมจีนซื้อมาเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เฮ็ดเองจ้าบ่มีเวลาเลยค่ะ เป็นแม่ค้าก็จั่งซี้แหละเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการค่ะมาค่ะ มากินขนมจีนน้ำยา อ่าเป็นน้ำยากะทิเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ เป็นน้ำยากะทิ มาแซ่บๆน้ำยายน้อยเลยจ้ะ แซ่บๆกันเลย มาแบบหิวอีกแล้ว ซื้อมาค่ะ ไปตลาดบางกะปิ ตลาดบางกะปิมาไปเที่ยวเล่น มื้อนี้หันวันจันทร์เนาะค่ะเนาะหยุดค่ะหยุดขายของ แต่ว่าตอนเย็นก็บ่แน่ แต่ว่าตอนนี้หันหยุดก่อน มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆเลยจ้ะ บ่ได้กินโดนๆแล้วจ้ะ อยากเฮ็ดกินเองก็บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย ขายของ หัวเป็นเกลียวตัวเป็นน็อต <laughs> มะระเฮาเหลือตั้งแต่โดนละแช่ตู้ไว้จนว่าเหลืองเบิด เหลือตั้งแต่มื้อยายน้อยกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ข้างห้องปิดประตูเสียงดังดัง <coughs> แล้วเขาเจ้าเห็นอย่างบูเสียงดังปกปากปกปาก วันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็อยู่แบบว่า เสียงดังนะ เสียงดังปงปังปงปังจักเป็นอย่างมั้งคะ มาเด้อพี่น้องป้องไป เอฟ ซี เบิดสุคู่สุคนมากินกับยายน้อย แซ่บๆเลยจ้ะ ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุคู่สุคนพี่น้องป้องไป เข้ามาเป็นกำลังแรงใจมากดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะมาคอมเมนต์ให้ยายน้อยเนาะจ้ะ ตอบคอมเมนต์ซ่าได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อยายน้อยเป็นแม่ค้ายายน้อยบ่ค่อยมีเวลายายน้อยก็จะพยายามตอบเนาะค่ะเนาะ มีเวลาว่างยายน้อยก็จะพยายามฟ้าวตอบพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุคู่สุคนขอขอบบุญขอบคุณ ปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขเด้อขอให้เที่ยวมีความสุขเด้อจ้ะ ยายน้อยให้บ่ได้ไปใส่ดอก ลูกชวนเมื่อบ้านยายน้อยบ่ได้เมื่อ น้อยอันยายน้อยขายของ ยายน้อยขายของขายของดี ยายน้อยก็เลยบ่เมื่อ ลูกสาวกับลูกเขยเพิ่นเมื่อเพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่น ยายน้อยหันพ่อก็บ่มีแม่ก็บ่มีแล้วจะเสียเบิดแล้วยายน้อยก็เลยบ่มีความจำเป็นว่า กลับก็ได้บ่กลับก็ได้เนาะค่ะเนาะ เฮาบ่มีพ่อบ่มีแม่แล้วถ้าผู้ใดมีพ่อมีแม่ก็จำเป็นก็ต้องได้กลับค่ะ ขึ้นฮอดบ้านเห็ดก็ออกแล้วหน่อไม้ก็ออกแล้ว ออกจังไดยายน้อยก็บ่กลับหรอกจ้ะ ยายน้อยอยู่กรุงเทพยายน้อย มีความสุขกว่า คนอยู่บ้านนอกกัน ทำมาหากินกันไปก็ หากินยากค่ะหาเงินยากอยู่บ้านนอกอยู่บ้านเรา หาผักหาหญ้ากินก็ได้อยู่แต่ว่าหาเงินหาทองยากหายาก เราอยู่กรุงเทพก็ ใครได้ ค้าขายก็พอได้ ยายน้อยก็จะอยู่ไปหาไปจังซี่แหละ จนกว่าบ่มีแฮงเฮ็ดบ่ไหวพู้นแหละ คลิปนี้ก็จะบ่มีอย่างมากมายแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี จะอิ่มแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่สงกรานต์ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ ไปเที่ยวใส่ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยพ้นภัยอันตรายทั้งปวง อย่าให้พบอันหารอย่าให้พานอันหายเด้อจ้ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อิ่มแล้วจ้า